ได้ทุกวันนะวันละ6-7 โลยังไม่ได้
ใช่ ไม่ได้5 โลอะต่อวัน
โอ้ของจริงครับผมนี่เจอเซียนของจริงนะฮะนี่เดี๋ยวดูทุ่นนะฮะ อู้กินเลยฮะยังไม่ได้ซูมเลยครับ นี่โอ้โหใหญ่ด้วย เกี่ยวเหยื่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่ชุดเดี๋ยวให้ดูชุดเป็นตะกั่วประมาณ3 กรัม 2-3 กรัมนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวถ่วงลงไปอีกเม็ดหนึ่ง แล้วก็ต่อมาเป็นตัวเบ็ดนะครับใช้เอ็นนะใช้เอ็น แล้วก็เป็นทุ่นประมาณเมตรครึ่ง ได้ครับความลึกนะแล้วแต่
แล้วแต่
ขยับได้เนาะ
ใช่
แล้วแต่ พื้นที่นะ ไปดูนะฮะผม ใช้ไม้เคาะนะครับให้เป็นเสียงนะฮะ เขาเรียกการเคาะการตุ๋มมันแหละ แล้วแต่พื้นที่เรียกนะแต่ว่าคืออันเดียวกัน ถ้ามีตัวก็กินนะครับ ง่ายๆเลย ดูจังหวะเคาะของ แกฮะโอ้โหนี่เป็นไง3 ตัวติดเลยตัวนี้ไม่ใหญ่แต่ก็สวย3 ตัวติดเลยฮะ พี่ชื่ออะไรนะ
พี่โด
พี่โด่งเนาะนี่พี่โด่งเป็นคนที่นี่เนาะพี่เนาะ
พื้นที่ไหมไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
พื้นที่ก็อยู่นู่นน่ะลาดบัวหลวงอ่ะ
อ๋อพื้นที่อยู่ราชบุหลวงแต่ว่า
ใช่ตอนนี้ลูกสาวได้แฟนอยู่นี่ไง
อ๋อเลยมา
อยู่กับลูกสาว
อยู่นี่ ครับ แต่ว่านี่คืองานอดิเรกแหละ
ใช่
นี่เดี๋ยวรอดูครับเมื่อกี้พี่เขาขึ้นมาตัวหนึ่งแล้ว ได้ทุกวันนะวันละ6-7 โลยังไม่ได้
ใช่ ไม่ได้5 โลอะต่อวัน
โอ้ของจริงครับผมนี่เจอเซียนของจริงนะฮะนี่เดี๋ยวดูทุ่นนะฮะ อู้กินเลยฮะยังไม่ได้ซูมเลยครับ นี่โอ้โหใหญ่ด้วย 3-4 ขีดอ่ะ เนี่ย บอกไอ้สูตรเหยื่อหน่อยนะ
ก็ตับไก่กับเลือดเฉย
ตับไก่กับเลือดอ่ะนี่เขาแถวนี้เขาใช้ตับไก่กับเลือดนี่แหละ นี่ของจริงครับผม ไม่ธรรมดาฮะฝีมือครับผมนี่ยอดวิชาเลย
ๆใช้ตุ๋มเมา
น้ำไม่ไหลยังกินนะครับผมเลยบอกเลยหน้าแล้งยิ่งกินดีนะใช่ไหมพี่
น่าจะ
ตามคลองเนาะตามร่องน้ำที่เขาสูบ กินดีเคยมาตุ่มอยู่ เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูตัวครับผม นี่แหละของแท้เลยครับของแท้ตัวใหญ่ด้วยนะ
ยังไม่ใหญ่อะ เคยเอาขึ้นมาที2 โลโลกับ2 ขีด
โอ้โห
นั่นใหญ่แน่โลกับ2
ตุ่มได้ปลาไซโลนี่ก็สุดยอดแล้วครับผม ดูชุดเดี๋ยวดูครับเนี่ยใช้ทุ่นลอยประมาณเมตรกว่า ความลึกเมตรกว่านะครับถ้ามีตัวมันก็กินเลยแหละ ไม่ยาก แต่ต้องรู้จังหวะนะรู้เทคนิคการเคาะรู้เหลี่ยมการเล่นรู้เหลี่ยมรู้มุมรู้นี่ฮะไปแล้วจมแล้วโอ้โหคาย ไหวแล้วฮะไม่รอดอีกแล้วครับผม สวยๆเลยครับผมโอ้โหนี่ เป็นไงเป็นไงของแท้วะล่ะ